นี่คือสิ่งที่ฉันตามหามานานว่าเมื่อไหร่จะมีคนเอามาขายใน TikTok และฉันก็หาจนเจอ น้องมีคุณสมบัติที่พวกเธอหาไม่ได้ในหวีไฟฟ้าหลักร้อย เขาเคลือบเคราตินที่ซี่หวีไม่ทำลายเส้นผม เธอสามารถหวีได้บ่อยเท่าที่เธอต้องการ หวีตัวนี้จะไม่ทำให้ผมเธอเสียเพราะมีระบบปล่อยไอออนลบถึง ห้าสิบ ล้านไอออนลบบำรุงเส้นผมขณะใช้งาน เนี่ย และเขาออกแบบซี่หวีมาในลักษณะ สาม ดี ให้ความร้อนสม่ำเสมอและป้องกันการลวกมือ หน้าแล้วก็หนังศีรษะของเธอได้อย่างดี ภายในเขามีแผ่นเซรามิก เอช ซี เอ็ม คู่ ควบคุมอุณหภูมิให้ร้อนเร็วใช้งานได้โดยไม่ต้องรอนานหลังเปิดเครื่องจ้า และน้องปรับอุณหภูมิได้ถึง เก้า ระดับนะเธอ สูงสุดได้ถึง สองร้อย องศา ใช้กับเส้นผมได้ทุกประเภท เขามีมาตรฐานมอกนะจ๊ะตัวนี้ และสินค้ามีรับประกันจากบริษัทถึง หนึ่ง ปีเต็ม น้องมีแบตเตอรี่ในตัว มีแท่นชาร์จให้ หรือเราจะชาร์จที่ก้นน้องกับ power bank ก็ได้ เป็นรุ่นไร้สายพกพาง่ายขนาดกระทัดรัด เอาราคามาหารกับจำนวนครั้งที่เธอได้ใช้บ่อยๆ เท่าที่เธอต้องการ รวมถึงคุณสมบัติข้างต้นที่ฉันบอกเธอมาทั้งหมด ฉันบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ